จังหวะนี้มาอยู่ที่ไรอันกิกส่งมาที่ฟานบาสเทนเข้าขวาบอลฮุกลูกนี้นิ่มนิ่ม go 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 ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนยิงบอลฮุกพุ่งๆแรงๆ แล้วก็คมๆ มีวิธีการยิงยังไงก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนยิงบอลฮุกนะ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะว่ายิงยังไงนะ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าการยิงบอลฮุกนั้นยิงยังไงนะ มันก็ต้องมี skill ด้วยนะ ก็ไปดูกันเลยว่าวิธีการยิงบอลฮุกนั้นทำยังไงนะ อย่างเช่นจังหวะนี้ผมพลิกมาปุ๊บแล้วให้เราเฉียงอนาล็อกลงนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นอนาล็อกของผมมันเฉียงลงนะ ถ้าเรา ไม่เฉียงอนาล็อกลงมันจะไม่ฮุกให้เรานะ เราต้องเฉียงอนาล็อกลงนิดนึงจากประตูนะ แล้วก็ให้เรากด ยิงประมาณครึ่งหลอดนะ หลอดม่วงนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย พุ่งพุ่งฮุกฮุกแบบนี้เลยนะ วิธีการยิงบอลให้มันฮุกนะ ก็จะได้ประมาณนี้ต้องเป็นเท้าที่ถนัดด้วยนะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็นเท้าซ้ายนี่อาจจะไม่ฮุกนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เท้าที่ถนัดนะ เห็นไหมเราหักมาขวาแบบนี้เฉียงลงปุ๊บมันก็จะฮุกแบบนี้เลย ก็ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันจะฮุกแบบไหนนะดูนะ ปุ๊บให้บอลมาแล้วก็เฉียงเข้าขวาแบบนี้เฉียงลงล่างแบบนี้นะ แล้วก็มันจะ ยิงฮุกแบบนี้ให้เราเองนะ ถ้าเราเฉียงอนาล็อกลงแบบนี้นะ ก็จะได้แบบนั้นเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ